อ่านะครับตอนนี้ก็ ริ้วขบวนนางรำก็เริ่มนะครับชุดแรกนะครับคุณโยมก็เตรียมความพร้อมนะครับ วันนี้นางโรนางรำจากคลองท่อมแล้วก็ทรายขาวนะครับ สองคณะนะครับ แต่ว่าในการร่วมบุญก็ไม่หยุดนะครับคุณโยมท่านใดที่จะมาร่วมเป็นเจ้าภาพนะครับกอง บุญนะครับกองละ ห้าพัน บาทก็เจริญพรเชิญนะครับ แล้วก็ร่วมเป็นเจ้าภาพผ้าไตรนะครับไตรละสองร้อยเก้าสิบเก้าบาทนะครับบริวารผ้ากฐินนะครับก็ขอเจริญพรนะครับใครที่จะร่วมนะครับ นางรำชุดที่สามชุดแดงนะครับมาจากไหนแจ้งด้วยนะครับนางรำชุดแดง ชุดแดงไม่ทราบว่านางรำหรือว่านางงาม แจ้งพระอาจารย์ด้วยนะครับจะได้ประชาสัมพันธ์ถูกนะครับ นะครับหลังจากรำแต่ละคณะเสร็จเรียบร้อยนะครับก็ตั้งจะตั้งขบวนนะครับ ไปยังหน้า เจ้าแม่กวนอิมนะครับแล้วก็เวียนเข้าไปหน้าพระอุโบสถนะครับเวียนไปทางด้านขวาพระอุโบสถ จำนวนสามรอบนะครับทำทักษิณานะครับหลังจากนั้นก็อาจจะแห่ผ้ากฐินนะครับแล้วก็บริวารกฐินเข้ามาสู่ศาลาการประเรียนแห่งนี้นะครับของวัดคลองพนนะครับ
อ่าได้ข่าวว่าอ่านางรำชุดแดงพระอาจารย์นางอ่านางรำชุดแดงมาจากโรงเเรียน ผู้สูงอายุคลองพลครับอาจารย์
อ๋อนางรำนะไม่ใช่นางงามนะโอ้โหแต่งตัวเหมือนนางงามเลยนะครับอ่าฉะนั้นแล้วมีสามชุดนะครับที่มาแจ้งความประสงค์ไว้นะครับว่ามีชุดของของคลองท่อมนะครับก็ทรายขาวนะครับแล้วก็ของโรงเรียนอะไรนะครับพระอาจารย์
โรงเรียนผู้สูงอายุคลองพลครับอาจารย์
โรงเรียนผู้สูงอายุคลองพลนะครับ
เป็นทั้งนางรำแล้วก็นางงามด้วยนะครับอาจารย์หลายปีด้วยกันนะครับ
แล้วก็คุณโยมที่ขึ้นมาบนศาลาการประเรียนนะครับก็ท่านใดที่พาพุ่มกฐินมานะครับมาวางไว้ตรงที่นะครับวางพุ่มกฐินก่อนนะครับแล้วก็ท่านใดที่จะจองเป็นเจ้าภาพกองบุญนะครับกองบุญละ ห้าพัน บาทนะครับตอนนี้เรามีของนะครับเพื่อ เป็นวัตถุมงคลนะครับของพระเดชพระคุณพระอาจารย์ชัยนะครับก็คือยันกำเนิดนะครับกองบุญละ ห้าพัน บาทก็ได้ไปหนึ่งไปหนึ่งแผ่นยันนะครับแล้วก็คุณโยมท่านใดที่จะ ถอดผ้าไตรบริวารกฐินนะครับก็เจริญพรเชิญนะครับไตรละสองร้อยเก้าสิบ